สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับคุณครูกุ้งอีกแล้วนะคะ ห้องเรียนออนไลน์บายครูกุ้งนะคะ ค่ะวันนี้ตรงกับวันศุกร์แล้วนะลูกนะ เด็กๆมีโปรแกรมไปที่ไหนบ้างเอ่ย บางคนอาจจะเอ่อ ออกไปออกกำลังกาย แถวแถวบ้าน แถวแถวปั่นจักรยานหน้าบ้านใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ
เล่นสกูตเตอร์หน้าบ้าน
เออเล่นสกูตเตอร์หน้าบ้าน ปั่นจักรยานหน้าบ้านอะไรก็ว่าไปนะลูกเนาะ
เล่นเซิร์ฟสเก็ต
<laughs> นะคะ แต่ช่วงนี้ก็ให้เด็กๆดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูกุ้งก็จะมาสอนเรื่องการลบจำนวนสามจำนวนที่มีตัวตั้ง มากกว่าสิบนะคะ แต่ไม่เกินยี่สิบนะลูกนะ พูดง่ายๆว่าการลบของเราก็คือจะเป็นตัวเลขที่ตัวตั้งไม่เกินยี่สิบนะคะ อ่ะ คราวนี้เด็กๆลองไปดูเลยนะคะว่า เนื้อหาวันนี้ จะเป็นยังไงบ้างนะคะเด็กๆ เราไปดูกันเลยค่ะ เอาเล่มนี้ขึ้นมาเลย ครูกุ้ง เสียงดังไหม <laughs> อ่ะ ไปเลยนะคะ ลูกๆจ๋า อ่ะ การลบนะคะ จะมีวิธีการลบหลายรูปแบบนะคะ ลูกอยู่ที่ความถนัดของเด็กๆนะคะ การลบโดยการใช้รูปภาพ โดยการดึงออกนะคะ แบบนี้นะคะ ก็คือเอาตัวตั้งหรือจำนวนรูปทั้งหมดนะคะ เป็นตัวตั้งนะคะ แล้วก็ หักออก คือดึงออกไปห้าก้อนใช่ไหมคะ ก็คือ ก็คือจะเหลือจำนวนที่เหลือ ก็คือเหลือแปดเนาะ อันนี้เด็กๆน่าจะเข้าใจ จากรูปภาพนะคะ ก็คือการเอาออกนั่นเองนะคะ ต่อมาการลบโดยการใช้เส้นจำนวนนะคะ ก็คือ การนับถอยหลังนั่นเองนะคะ ก็ลากจากศูนย์ตึ๊ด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  นะคะ ไปหาจำนวนที่มากนะคะ แล้วก็ นับถอยหลัง นะลูกนะ อย่างเช่นโจทย์ข้อนี้นับถอยหลังไปแปดใช่ไหมคะ หนูๆก็รับก็นับถอยหลังไปแปดครั้งใช่ไหมลูก ก็จะหยุดที่เลขสิบเอ็ดนะคะ ก็คำตอบก็คือจะได้ สิบเอ็ดนะคะ ต่อมาค่ะ วิธีการนี้ก็คือการลบโดยการนับต่อนะคะ วิธีการนี้ครูกุ้งจะแนะนำให้เด็กๆฝึกบ่อยๆนะคะ ก็คือ เอาตัวเลขน้อยไว้ในใจนะคะ แล้วก็ นับต่อไปหาตัวเลขที่มาก ถ้าพูดภาษาง่ายๆนะคะ แต่ถ้าพูดเป็นภาษาวิชาการเขาก็จะบอกว่า เอาตัวลบไว้ในใจ แล้วนับ ต่อไปจนถึงตัวตั้ง อ่ะ เด็กๆบอกครูกุ้งหน่อยว่า สิบห้า กับ หก ใครคือตัวตั้งคะ สิบห้า ค่ะ เพราะ สิบห้า ก็คือตัวที่มากใช่ไหมคะ แล้วใครคือตัวลบคะลูก หก อ่า เอา หก นับไปจนถึง สิบห้า ค่ะ นะคะ อ่ะตอนนี้ฝนตกนะคะ อ่ะ อ่ะไม่เป็นไรค่ะฝนตกไม่เป็นไรนะคะเสียงดังนิดนึง ครูกุ้งจะเพิ่มเสียง อ่ะแป๊บนึงนะลูกนะ โอเค อ่ะเอาหกไว้ในใจนับถึงสิบห้าเลยค่ะ อันนี้ชามานั่งใกล้ๆแม่ลูก หกไว้ในใจนับถึงสิบห้าค่ะหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าได้กี่ครั้งคะลูก ได้เก้าครั้งนะคะ โอเคค่ะข้อนี้ตอบ เก้านะคะ อ่ะคราวนี้มาดูโจทย์ปัญหากันบ้างนะคะ อ่ะ เด็กๆคะเดี๋ยวครูกุ้งอ่านโจทย์ให้ฟังนะลูกนะ ส้มแป้นมีดินสอสีสิบสองแท่งนะคะจำนวนสิบสองแท่ง เพื่อนยืมไปห้าแท่งลูก เพื่อนยืมไปเป็นวิธีบวกหรือวิธีลบคะ
ลบ
ลบนะคะ ทำหายไปสองแท่ง วิธีบวกหรือวิธีลบคะ ทำหายลบค่ะ
ลบ
ส้มแป้นเหลือดินสอสีกี่แท่ง อันนี้จะเหมือนสถานการณ์จริงเลยนะคะ เด็กๆบางคนน่ะลูกเอาดินสอมาสิบสองแท่ง พอเรียนไปเรียนมา เพื่อนยืมไปห้าแท่ง เรียนไปเรียนมา หายไปอีกสองแท่ง เหลือกลับบ้านกี่แท่งคะลูก อ่า นะคะคล้ายๆกันเลยเหมือนสถานการณ์จริงเลยนะลูกเนาะ อ่ะคราวนี้นะคะ เด็กมาช่วยครูกุ้งคิดหน่อยว่า มันเป็นวิธีอะไรนะ มันจะได้คำตอบเท่าไหร่เอ่ยลองไปดูกันเลยค่ะ อ่าจากโจทย์นะลูกนะ เพื่อนยืมไปห้าแท่ง ก็คือครูกุ้งจะเอาสิบสองมาลบห้าก่อนนะคะ อ่าสิบสองลบห้าเท่ากับเจ็ดเนาะ แต่เจ็ดยังไม่ใช่คำตอบนะคะอ่า อ่าต่อไปค่ะ แล้วก็ค่อยเอาเจ็ดนะลูกนะ เอาเจ็ดทำหายไปสองแท่งค่ะ ทำหายไปสองแท่งก็คือเอาเจ็ดมาลบออกจากสองนะคะ ก็คือห้านั่นเองนะคะ อ่ะ คราวนี้ครูกุ้งจะมาลองสรุปให้เด็กๆฟังนะคะ วิธีง่ายๆเลย เด็กๆเอาจำนวนสิบสองเป็นตัวตั้งนะคะ เพื่อนยืมไปเป็นวิธีลบนะคะ ก็คือลบห้านะลูกนะ ทำหายไปสองก็คือเอามาลบอีกนะคะ ก็คือลบสองครั้งนั่นเองนะคะ ส้มแป้นหรือดินสอสีกี่แท่ง อ่ะ ครูกุ้งใช้วิธีคิดแบบนี้ค่ะ เอาสิบสองลบห้าแล้วก็มาลบสอง พูดง่ายๆเลยก็คือลบสองครั้ง นะคะ ก็คือคำตอบก็คือห้า อ่ะคราวนี้เด็กๆมาดูโจทย์ค่ะ สิบห้าลบแปดลบสามค่ะ ก็คือลบสองครั้งนะลูก เด็กๆจะต้องจับคู่การลบก่อนค่ะ เด็กๆสามารถเลือกตัวไหนลบกันก่อนก็ได้นะคะ แล้วค่อยไปลบอีกจำนวนหนึ่งลูก อ่ะ แต่ตอนนี้ครูกุ้งจับคู่ให้เด็กๆก่อนเนาะ เอาสิบห้ามาลบแปดค่ะ เอาแปดไว้ในใจแล้วแล้วนับถึงสิบห้าลูก แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้าค่ะ เจ็ดนะคะ เจ็ดลบออกสามค่ะ เด็กๆจะใช้วิธีนับนิ้วก็ได้นะคะ หรือเด็กๆจะเอาสามไว้ในใจแล้วนับถึงเจ็ดก็ได้ค่ะ สี่เนาะ โอเค ถัดไป สิบห้าลบแปดค่ะ แล้วก็ลบสามลูก จับคู่ลบกันเลย คู่แรกเอาสิบห้ามาลบสามค่ะ ได้สิบสองเนาะ สิบสองแล้วค่อยมาลบแปดนะคะ ก็คือจะได้สี่นั่นเอง อ่ะ สิบเจ็ดลบหกลบหกค่ะ ลบสองครั้งนะ สิบเจ็ดเอามาลบหกแล้วก็มาลบหกอีกนะคะ สิบเจ็ดลบหกค่ะ เอาหกไว้ในใจนับถึงสิบเจ็ดเลย หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ยืมนิ้วคุณแม่ เป็นสิบเจ็ดก็คือ เท่าไหร่คะ สิบเอ็ดเนาะ สิบเอ็ดลบหกค่ะ เอาหกไว้ในใจนับถึงสิบเอ็ดเลย ครูกุ้งเริ่มไม่มีเสียงแล้ว ห้าค่ะ สิบห้าลบหกลบห้า จับคู่ลบกันเลยค่ะ เก้าค่ะ เอาสิบห้ามาลบหกได้เก้านะคะ แล้วค่อยเอาเก้ามาลบห้านะคะเด็กๆ คำตอบคือสี่นะคะ หรือ วิธีการถัดไปค่ะ สิบแปดลบเก้าลบแปดค่ะ เด็กๆได้คำตอบเท่าไหร่เนาะ สิบสองลบแปดลบสองได้คำตอบเท่าไหร่เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเลย คุณครูจับคู่การลบค่ะ สิบแปดลบเก้าลบแปดค่ะเด็กๆ สิบแปดลบออกจากแปดนะคะ ได้สิบค่ะ แล้วสิบมาลบออกจากเก้าค่ะ หนึ่งเนาะ ต่อไปค่ะ แล้วค่อยเอาสิบสองลบแปดลบสองค่ะ คุณครูจับคู่เอาสิบสองมาลบสองค่ะ มันง่าย มันง่ายดีอ่ะ เออ หรือที่เด็กจะเอาสิบสองลบแปดก่อนก็ได้นะ คำตอบได้เท่ากันนะคะ สิบค่ะ ลบออกจากแปดค่ะ สองค่ะ ได้คำตอบเหมือนครูหรือเปล่าคะ อ่ะสรุปนะคะเด็กๆ การลบจำนวนสามจำนวน ทำได้โดยนำจำนวนสองจำนวนมาลบกันก่อนนะคะ แล้วค่อยนำผลลบที่ได้มาลบกับจำนวนที่เหลือ จากตัวอย่างเช่น สิบแปดลบเก้าลบแปดนะคะ คุณครูจะเอา สิบแปด มาลบจากแปดก่อนนะคะ จับคู่ลบกันก่อนนะคะ พอได้ผลลบมาแล้วนะคะ ก็คือ สิบ ใช่ไหมคะ แล้วค่อยนำผลลบนั้นมาลบกับจำนวนที่เหลือ คำตอบคือ หนึ่ง นะลูกนะ บทเรียนในครั้งต่อไปนะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆเรียนรู้ว่า การหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การบวกเป็นยังไงนะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้งานนะคะ คุณครูกุ้งจะให้เพียงสองหน้านะคะ แบบฝึกหัดหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด กับ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นะลูกนะ นะคะ มีสองหน้าเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดมีการสอนสดคุณครูจะแบบจะมีแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ให้เด็กๆช่วยกันตอบคำถามนะคะ เดี๋ยวรอดูกันว่าคุณครูจะสอนสดวันไหนนะคะเด็กๆ รับรองว่าจะมี แบบฝึกหัดที่น่าสนใจแล้วก็ตื่นเต้นมาให้เด็กๆทำนะคะลูก สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย